สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกกันก่อนนะครับโดยจะมีดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาว อังคารเลขสามเนาะได้โคจรนะครับไปอยู่นำหน้าลัคนาในช่วง หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์และดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับในทาง คำแปลเนาะแปลว่าดาวอังคารนั้นค่อนข้างเดินเร็วมากการที่ดาวอังคารเดินเร็วนะครับจะทวีความเป็นดาวอังคารนั้นคูณสองนะครับหงุดหงิดไม่ได้ดังใจอะไรแบบเนี้ยค่อนข้าง ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะครับแต่มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกแค่เราควบคุมอารมณ์หน่อยนิดนึงเนาะและในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ในช่วงแรกเนี่ยยังถือว่าโอเคมากๆในช่วงประมาณ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นดาวอังคารนั้นร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาเนี่ยมันมีโอกาสแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ค่อนข้างเยอะมีการโฟกัสนะครับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆการคิดการมองอะไรไปแนวโน้มทิศทางข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับแต่มันจะมีปัญหาขึ้นมาบ้างในช่วงที่ดาวอังคารนั้นเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมังกรดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรเร็วไม่พอนะครับไปอยู่ตำแหน่งที่เป็นอุด รู้ไหมครับว่าการที่ดาวอังคารเป็นอุดเป็นมหาอุดเนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีอำนาจมีวาสนามีบารมีเยอะนะครับแต่ แต่นะฟังดีๆนะครับแต่ว่าดาวอังคารนั้นน่ะจะค่อนข้างเดินเร็วแล้วก็ไปร่วมกลุ่มกับดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วยมันอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดใจนะครับอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอาจจะมีความรู้สึกกดดันบ้างในเรื่องของสังคมในเรื่องของบุคคลอื่นบ้างอาจจะมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามปรับแล้วก็พยายามดูสถานการณ์ก่อนอย่าเพิ่งที่จะต้องแบบไปปะทะ ดังนั้นน่ะวิธีการแก้ของคุณก็คือพยายามติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นให้น้อยลง พยายามอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบทำอะไรเนี่ยควรจะต้องไตร่ตรองตรึกตรองแล้วก็ลองดูมีเหตุมีผลก่อนในการคิดการกระทำให้มากก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหามันเกิดได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ โดยเฉพาะกับญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็การเดินทางนะครับ ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสาร สิ่งต่างๆ อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไป ให้เราค่อยๆพูดค่อยๆจากัน โดยเฉพาะในช่วงของวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ใครนะครับที่อินในเรื่องของวาเลนไทน์เนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีเรื่องที่หงุดหงิดใจรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เงี้ย ให้เราพยายาม drop ความรู้สึกของตัวเองลงมาบ้าง อย่าพยายามแบบ คิดทำอะไรโดยการที่เราอาจจะแบบแบบรีบๆเร่งๆเกินไป หรือพยายามจะเอาแต่ใจเกินไปนะ ให้เราลด passion ลดความรู้สึกของตัวเองลงมาบ้าง ถ้าคุณไม่อยากจะสูญเสียความรักความสัมพันธ์ หรือไม่อยากจะเสีย เพื่อนเสีย พี่น้อง เราก็พยายามค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเนาะ แล้วก็การติดต่อการสื่อสารเนี่ยก็พยายามแบบ ใจเย็นๆแล้วกันเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ถ้าตัวเราพยายามควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึก ทุกอย่างจะ drop ลง ทุกอย่างจะแบบบรรเทาลง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็แค่หงุดหงิดใจเล็กๆ เท่านั้นเองเนาะ ดังนั้นชาวพิจิกเนี่ยพยายามควบคุมอารมณ์แล้วก็ passion ของตัวเองมากๆนิดหนึ่งนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้าง การเงินของชาวพิจิกคือราศีธนูนะครับ โคจรไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนอลิบอกเลยนะครับว่าการเงินค่อนข้างดูโอเค ดูไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี เพราะดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ และอยู่ในภพเรือนอลิก็จริงการที่ดาวพฤหัสบดีตกเรือนอลิเนี่ยนะครับ การเงินเนี่ยมันอาจจะดูติดติดขัดขัดในบางครั้ง บางจังหวะก็จริงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีโอกาส มีแนวโน้ม มีทิศทางของการที่อาจจะมีหนทางในเรื่องของการหาเงิน หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่มีผลประโยชน์ มีรายได้สิ่งต่างๆเนี่ย มันก็มีในทิศทางที่ดี เราอย่าคิดนะครับว่าดาวการเงินตกอลิแล้วมันจะเสียอย่างเดียว จริงอยู่ว่ามันอาจจะเสียบ้างนะครับ แต่ได้ก็มี มันอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยทำถูก ถูกดวงไหมนะครับ ไอ้ดาวตกอลิมรณะวินาศเนี่ย ผมบอกเลยนะ ผมไม่เคยแคร์ แคร์แต่ตรงไหนรู้ไหม แคร์แต่ตรงที่ว่าดาว ดาวต่างๆเนี่ยมันจะเสียจริงๆในตามความรู้สึกที่ผมเรียนโหราศาสตร์มาศึกษาโหราศาสตร์มาเนี่ยนับเกือบสิบปีแล้วนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ย ดาวเนี่ยนะครับไม่ได้เสียเท่าไหร่นะ ในเรือนอลิมรณะวินาศจริงอยู่มันเสียแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เสียมากหรอก แต่มันเสียในลักษณะที่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขเท่านั้นเอง แต่ไอ้ที่ดวงดาวนั้นมีปัญหามากที่สุดเนี่ยคือดาวถูกเบียนนะครับ ดาวถูกเบียนหรือว่าดาวเนี่ยไปร่วมกลุ่มกับดาว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ เป็นดาว เขาเรียกว่าดาวที่มันเป็นขัดแย้งเออดาว ดาวขัดแย้งกันหรือว่าดาวที่มันเป็นศัตรูกันอันนี้แหละคือสิ่งที่เราน่ากลัวกว่าถึงแม้จะไปเกิดเรือนชะตาที่ดีนะครับแต่ก็มีปัญหาได้มากกว่าเช่นตัวอย่างที่ดาวอังคารกำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมังกรเนี่ยถึงแม้ดาวอังคารจะเป็นตำแหน่งอุดใช่ไหมครับทายดีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรครับดาวอังคารเป็นอุดเนี่ยแปลว่า คือดาวอังคารเป็นอุดนี่คือฮึกเหิมมากนะครับกล้าได้กล้าเสียนะครับนะตายเป็นตายกลัวแบบไม่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะถ้ามันมีดาว ดาวพุธและดาวอาทิตย์เนี่ยคือคือเป็นอะไรที่แบบสุดๆเลยนะดังนั้นคืออยากจะบอกว่าชาวพิจิกต้องตั้งสติแล้วก็พยายามดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทแต่ก็มีตัวช่วยที่ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนอรินะครับยังไงก็ยังถือว่าช่วยเหลือในเรื่องตรงนี้ได้เนาะคือก็ไม่ต้องซีเรียสมากเกินไปแค่บอกแล้วว่าลดอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างโอเคเลยเนาะอันนี้บอกชาวพิจิกไปนะครับเดี๋ยวจะดราม่านะไม่ต้องดราม่านะครับแค่ลดอารมณ์ทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นมันอยู่ที่ตัวคุณทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ทีนี้เนี่ยดาวการเงินเนี่ยเป็นอรินะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของราชาโชคเนี่ยแปลว่าคุณจะได้ลาภได้ผลบางคนเนี่ยอาจจะเป็นนายหน้านะครับนะได้เงิน เข้ามาบางคนอาจจะได้เงินแบบไม่คาดฝันบางคนอาจจะคิดบริหารจัดการหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอริงานบริการนะครับหรืองาน service นะแล้วก็ในเรื่องของงานแก้ไขปัญหานะตุลาการศาลผู้พิพากษานะครับแล้วก็ เอ่ออะไรดีล่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จแม้กระทั่งหมอดูก็ยังได้นะครับเอ่อแล้วก็เกี่ยวข้องกับงานบริการงาน service เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับนายหน้าประกันต่างๆนะครับงานเช่างานประมูลบอกเลยว่าชาวพิจิกเหมารวบเห็นไหมครับมันดีมันอยู่ที่ว่าเราน่ะจะรู้ไหมหรือคุณไปดูหมอดูคนไหนบ้างที่เขามีแนวทางความคิดตรงนี้นะครับนะดูหลายคน อ่าไม่ไม่อยากพูดเยอะเนาะก็บอกว่าเออประมาณนี้ว่ามันดีอยู่ถ้าเราทำอาชีพเหล่านี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับแค่อาจจะดูติดติดขัดขัดในบางจังหวะเท่านั้นเองแต่ก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆได้ถ้าตัวเราเองทำถูกที่ถูกเวลาและถูกดวงเนาะประมาณนี้การเงินยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้างการงานของชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์หลังจากนั้นจะเลื่อนขึ้นไปที่ภพพันธุนะครับช่วงแรกเนี่ยดาวอังคารคือดาวประจำตัวเนี่ยจะไปร่วมกลุ่มกับดาวการงานเนี่ยบอกเลยว่าการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่มักจะมีปัญหาในเรื่องของอ่าความล่าช้าหรือความไม่ได้ดั่งใจความอึดอัดใจบ้างกับเพื่อนร่วมงานอันนี้แหละคือบอกแล้วว่าต้องระมัดระวังแต่อยู่แค่ช่วง หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์หลังจากนั้นดาวอาทิตย์นะครับจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุม ปัญหาอุปสรรคก็ยังมีอยู่บ้างแต่ก็จะ drop ลงมาบ้างทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังพอไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปทุกอย่างยังสามารถแก้ไขและเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการแค่เราต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้นเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือราศีพฤษภของได้ดาวศุกร์เลขหกนะครับได้โคจรร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนาถือว่า มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยดาวประจำตัวจะเลื่อนไปใช่ไหมครับเหลือแต่ดาวคู่ครองคนรักที่อยู่ในราศี เอ่อตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะดาวศุกร์จะย้ายในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์บอกเลยว่าการที่วันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีประเด็นและมีปัญหาได้บ้างนะครับอันนี้อย่าเพิ่งคาดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก่อนหน้าวันวาเลนไทน์เนี่ยถือว่าดีนะแต่พอวันวาเลนไทน์ปุ๊บเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยกลับเลื่อนขึ้นไปนะครับไปผสมลงกับดาวที่มันกองกันอยู่ตรงนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับในเรื่องของการพูดการคิดการคาดหวังกับในเรื่องของวันวาเลนไทน์นะครับอย่าคาดหวังพยายามค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเราอย่าพยายามสร้างประเด็นหรือปัญหามากจนเกินไปดาวเนี่ยทั้งดาวประจำตัวทั้งดาวคู่เนี่ยโคจรร่วมกันแบบเนี้ยอยู่ในมุมตำแหน่งที่อาจจะยังไม่ได้ส่งเสริมกับดวงชะตาเท่าที่ควรนะครับจริงๆมันเป็นมุมส่งเสริมแหละแต่มันเป็นดาวที่ขัดแย้งกันก็เลยทำให้เหมือนจะดีแต่มันก็ดูมีประเด็นปัญหาให้ต้องถกต้องเถียงกันในวันวาเลนไทน์ได้เนี่ยดังนั้นเนี่ยใครที่อินจัดในวันวาเลนไทน์นะครับฝากไว้นิดนึงว่าอย่าอินเกินไปเราก็อย่าพยายามแบบคาดหวังเกินไปได้แค่ไหนเอาเท่านั้นเพราะถ้าเกิดคุณมาแบบจะเรียกร้องจะเอาวันวาเลนไทน์เนี่ยบอกเลยว่าประเด็นปัญหามันรอคุณอยู่นะครับนะไม่ได้ขู่เนาะแต่ว่าพยายามอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกตรงนั้นให้มากนิดหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ